ก็ perk ของจิวนะ ยังไม่เคยรีวิวเลยนี่หว่าบอกเลยว่าจิวอะ ถ้าเจอตัวโทเทมนะฮะ ตาย คนที่โทเทมอะคือแบบ โทเทมไฟอะนะ ตายตายบอกเลยตาย ไม่เฟี้ยว แต้มแต้มหวานเลยช่วงนี้ โอเค เรามาเอามันใหม่นะ กับตานี้ หวังว่าจะเป็นตาที่ดี โอ้โห เนมิซิส ชิบหายละ เฮ้ย โทเทมไฟ เนมิซิสนะฮะ เราควรวิ่งออกจากที่เดิมนะฮะ เพราะว่าไม่เฟี้ยว บอกเลย ตอนนี้ยังไม่มา ขอดมโทเทมก่อน โอ้ย โกรธโกรธโทเทมอะไรไม่รู้ อาจจะเป็นความพินาศก็ได้ ซอมบี้ มันเห็น เนมิซิสเห็นกูแล้ว แล้วมันมาหากูด้วย โอ้ ติดอะไรวะ ไปไหนวะ เสียงหลอนมากเลย นั่นไง เห็นละ
Hello there.
ดัก ไม่เฟี้ยว ไม่เฟี้ยว ฮิสทีเรียด้วย สตันแป๊บเดียว What ล้มล้มล้มบอกเลยล้ม เอา ตีให้กูล้มเลยก็ได้ ไม่ต้องให้กูทรมานในการวิ่งหรอก พูดจริง What ทำอะไร ทำอะไรก่อน ไม่มีไดฮาร์ดไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ คืออยากจะฝึกไซส์วอร์ดว่างั้น ยังไงโทเทมไม่สนุกเลยอะพี่ อุ๊ย เอาใครเอาโชคมาวะ อย่าหาเล่นเลยบ้านใหญ่ ซ้ำแน่เลย กลับมาซ้ำแน่เลย ขนาดนี้แล้ว ซ้ำแน่ เออ ไปเอาคอเลตไป ไปเอาคอเลต นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ปัดปัดให้มันเสร็จเลยจิ๋ว ยังไม่ใช้นะ เดี๋ยวใช้ตอนจำเป็น วัคซีนอะ
<laughs> Yeah, boy.
อะไร What are you doing? What are you doing? หลอนปะเนี่ย ผมกันไวมาก รีบปั่นไฟดีกว่า บ้านใหญ่ไม่ควรเล่นจริงๆอะ ไม่มีอะไรให้เล่นเลยไม้ แถมทางคดเคี้ยวอีก ไม่เฟี้ยวเลย ไม่เฟี้ยวเลย เดี๋ยวซิคนนี้ดูงงๆนะ งงๆกับชีวิต แต่ผมก็โดนตีล้มเหมือนกันอะ งงเหมือนกัน จิวโดนนะ กูไปช่วยก็ได้ ล้มกันตรงนู้น ล้มกันบ้านใหญ่เป็นลานนาเลยนะ บอกแล้วว่าอย่าเล่นบ้านใหญ่ ไม่เล่น อย่าหาเล่นเลยบ้านใหญ่อันนี้ ทนได้นานๆ ปั่นไฟต่อแล้ว ไม่สนใจโลก ฮิวเองดิคอเด็ดฮิวเอง มันมาแล้วด้วยคอเด็ดไม่เฟี้ยว บอกให้บอกให้ ไม่ โอ้โห ไม่เฟี้ยวลอย ตามกูไปเนี่ย ตามกูต่อด้วย ดัก double back ดักอีกแล้ว What is that ทำไมมันไม่ตี อย่าหาทำบ้านใหญ่อีกแล้ว ไม่เอา ไม่เอาบ้านใหญ่ โอ้ โอ้ กูลงไม้มั่วซั่วมาก มั่วซั่วจริงๆเลยคนนี้ ทำไมไม่เอา ไม่เอา มันจะซ้ำเหรอเนี่ย คือแบบคอเด็ดล้มไม่เอา เอากูวัด หมันไส้เหรอหมันไส้เหรอ ตอนนี้ผมกาวมากเลย ผมแบบ เฟส3แล้วเนี่ย ไม่เฟี้ยว งงกับชีวิตนางมากเลยอะไอ แล้วก็ไอก็เปไม้อะโอ้ไม่เฟี้ยวจริงๆเลย ไอทำอะไรลงไป คือนึกว่าผมจะไปอุ้มคอเน็ตไม่ได้เตรียมใจมาจุกเลย เพื่อนอย่าแลก ไม่เอา ไม่เอา อย่าแลก อย่าหาทำ อย่าหาแลก เพื่อนมี balance เพื่อนกูจะล้มตาย กูจะตายแทน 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 ไม่เฟี้ยว ไม่เฟี้ยว เพื่อนเองทำอะไร What do you เองกูตายหาแล้วกูไม่ทำหาอะไรเลย ชีวิตเศร้าเกินร้องไห้ เดี๋ยว ไปไหนของมึง ไปไหนของมึงก่อน ฮิวเร็วเถอะเอ้ย ฮิวเร็วหน่อย เดี๋ยว What are you going กลับมาละ เพื่อนบอกหน่อย บอกหน่อย ติ่งหมาเอง <laughs> โอ้ถ้าจะขนาดนี้ อย่าหาทำ คนนี้มันดูดมกาวนะฮะพูดจริง แต่มาเอาแต่กูเนี่ย อะไรวะ ไม่เฟี้ยวอะเอาแต่กูวันวัน ไปเอาคนอื่นบ้าง มาแตะกูหน่อย ซอมบี้เป็นล้านเลย ไม่เฟี้ยว ซอมบี้เป็นล้านเลย ไม่อุ้มด้วย แปลกคนมาก เพื่อนอีกคนนึงมาแตะกูทอย โอ้โห รอดอดักหายว่าเล็กคิดอะไรอยู่ จิตใจคุณทำอะไรอยู่ ค่านี้ดีกว่า
I'm dying. Help me.
มาแตะกูหน่อย คอเด็ด คอเด็ด ยังไม่ได้ลุกเลย 3 วันมาแล้ว ให้กูได้ใช้ชีวิตบ้าง ออกไปใช้ชีวิตนะฮะ กูได้ใช้ชีวิตบ้าง ขอร้อง บาร์บีคิวปะเนี่ย ถ้ามีก็น่าจะเดินมาเลยอะ ติดเชื้ออยู่ แลกเลยก็ได้ แลกก็แลก อย่าตายนะจิว มาหน้าต่างของกู โอเค ขอบคุณมาก เขียวก็ยังดี โอเคฮิวเร็วว่ะ ขอบคุณมาก โลกใบนี้ ไม่ หนู
Surprise, motherfucker.
ว่าเดอไปเล่นบ้านเล็กกันเถอะ ไหนก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราได้เจอกัน เอา ไปไหนเนี่ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ผมวิ่งมันมาหามันอะผมเฟียวมาก ไปเล่นฮันดีกว่า ชีวิตเศร้า ก็นะ อย่างที่คนเห็นว่าเพลียขนาดไหน ผมวิ่ง <laughs> ผมช่วงนี้ผมเพลียมาก วิ่งไปหาฮันอะคิดดูดิทุกคน ล้มแบบเอออะ มันเอาแต่จิวอะคนเนี้ย เนมิซิสคนเนี้ย วันๆก็เอาแต่จิว คอเด็ดยังล้มแค่รอบเดียวเองแขวนรอบเดียวเอง